มันย้อนแสงเหรอ
อืม สวัสดีทุกคน <laughs> สวัสดีทุกคน
ไลฟ์
สวัสดีค่ะ
วิดีโอ
อย่าไลฟ์นะขอร้องเถอะ
ค่ะ วิดีโอ
วันนี้มากินเนื้อย่างบ้านสาวเจี๊ยบ
คนเหรอ
เนี่ย
ลบกล่องกัน
ไอสาวเจี๊ยบเป็นเจ้าภาพเหรอ ใช่ไหม
สาวสาวเจี๊ยบเลี้ยงสาวเจี๊ยบถูกหวย
เอาเหรอ
เออสเจี๊ยบถูกหวย
อืมถึง
ถูกหวยแดก
ค่าค่า สองสองแสนห้า
โอ้โห
เวอร์พูดเล่นพูดจริงเนี่ย
ยี่หลีอ่ะ
เอา สิว่าตัวอีกอยู่ เจ้าเมื่อเอาเงินมาส่งหันเห็นบ่หัน บ่
สาวสาวไทยต่างแดน <laughs> รวมกลุ่มกินเนื้อย่าง
มาแม่มาแม่
<laughs> มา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 
คุณ
<laughs>
เกี่ยวไว้
มีลาบไก่ด้วย
เอาพี่
บ่บ่บ่จีบ
เอาโอ๊ตไม่กินสิ
เจ้าอ่ะ ชุดชุดลุงสูเนี่ยนิสัยไม่ดีกินวีน กินเบียร์ค่อยนี่กินกาแฟ แต่ค่อยกินกาแฟแต่ค่อยถือขวดวีนนะ
มา
หม้อรอบนอกเรา
ถ่ายก็ดูเพื่อนนะหน้าตาไม่ได้แต่งอ่ะอายเขา
ไม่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 มีใคร ไม่มีใครแบบว่าแต่งหน้าสดทุกคน
จะบอกให้ว่าสาเหตุที่แต่งเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้แต่งหน้านี่แหละ ถ้ามันแต่งแล้วมันจะสวยเกินหน้าเกินตาเรา
<laughs> อืม
พี่พี่พี่เปิดอย่างนี้
เอาไฟมันดับแล้วนะ
นี่ไหมหมุนหรือว่าอันนี้น้อยเหรอหรือว่าต้องหมุนอย่างนี้
เดี๋ยว แกไปหมุนมันอีกสิ
พยายาม
ลาบไปไม่เผ็ดนะ
แกหมุนมันเหรอ
อืมพอดีแล้ว
ไม่เมื่อกี้มันดับไงแต่ก็เลยไม่รู้ว่ามันตรงไหน
พอดีแล้ว ไม่ได้
ไม่ได้เอาขากล้องมา
ได้ใช่ไหม
ไอ้เจี๊ยบเอาผักไปรวมกันตรงนั้นน่ะ
เอ้ยทำไมมันดับเหรอ
อันไหน
มันเต็มที่
อืมพี่โทษนะคะหนู
เออ ดับ อืม ดับ เอ้าทำไมไฟมันดับไปเจี๊ยบ ทำไมมันดับอ่ะ
บ่แม่นมันตัดตี
เอาดับเหรอ ไฟมันตัดเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ตัดหรอ
ไม่เปิดไฟตรงนี้
บ่ ไม่เต่าน่ะบ่แม่นมันตัดตี
บ่หูอ่ะ
เตามันตัดหรือเปล่า
เต่ามันตัดมั้ง
รับปิดไฟดิ
ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเบียร์
มันมืด ถ่ายรูป
อ๋อลงเหรอ
ไม่สว่าง
โอ้ย มีค่อยผู้เดียวว่ามันมี
เราโฆษณาให้เขา
ที่นั่งไม่เป็นไรเราเสียสละยืน
ส่วนมากเขาไม่ให้มีแอลกอฮอล์นะ
มานั่งมานั่งนี่ก็ได้
ไม่เป็นไรหนูยืน
ถ้าจะลงเอ่อยูทูบอ่ะ
หนูยืนนี่แหละกินเยอะดี
เขาจะไม่ให้มีแอลกอฮอล์เขาต้องปิดยี่ห้อไว้ด้วย
อ๋อ อ๋อ
ซ่อนก่อนซ่อนกระป๋องก่อนสิ เหลือแต่แก้วไม่เป็นไร
แต่อันนั้นหม้อนั้นร้อนยัง
เมื่อกี้เคยถืออย่างนี้เนาะ
ร้อนเอ้ยไฟก็ดับเหมือนกันนะเจี๊ยบ
อ๋อเหรอ
อืม แสดงว่าไฟตรงนี้ดับ
โอ้
เอาปลั๊กมาเสียบ
เอา
มันใช้ไอ้นี่เยอะ
อ๋อแสดงว่าใช้พร้อมกันไงใช้ไฟเยอะ
เออ มันใช้พร้อมกันไฟมันใช้ไฟเยอะแน่ๆเลย
โอ้
อันนี้ต้องไปเสียบตรงนู้นถ้างั้นเออ
เสียบอีกปลั๊กหนึ่ง
มันต้องเสียบคนละห้องแล้วถ้างั้นอ่ะ แกต้องเอาปลั๊กขึ้นเพราะว่ามันดับหมดเลย อันนั้นก็ดับ
อันนี้ลูกชิ้นทำเองเนาะ
อืม
<coughs> ปลาอะไรเนี่ย
ดอลลี่
ฮะ
มาดอลลี่เหรอ
อุ้ยลูก
ไม่ได้ที่ก็
อันนั้นได้แต่อันนี้ไม่ได้ ต้องดูแกงต้องดูไอ้
ติดแล้วติดแล้ว
อันนี้ปลา
อันนี้ติดแล้ว
มีหมึก
น่าจะได้นะ
มีลูก
เดี๋ยวอันนี้ไฟมันดับมันต้องดูไอ้ไอ้ที่ไฟน่ะ
ชิ้น
เออมาเอามานี่อืมเฮ้ยนี่ไง
หมูหมัก คนไทยอยู่ที่ไหนก็เก่งไปหมด
อืม
แม่สอนมาดี
ใช่
แล้วเอาส้มตำ
ใช่ไหม
กินนั่นเจ้านั่นนะกินสักก่อนเอาเขามาอยู่ใส่เขาเมื่อกี้นะ
อะไรที่อยากกินก็ต้องหาทำกินเองให้ได้ ต้องเป็นทำไม่เป็นก็ต้องเป็น
อยู่เมืองนี้ต้องเก่งทุกอย่าง
ใช่ ความอดทนสูง
ถ้าไม่เก่งยังไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
กินอยู่กับเขากินอยู่อ่ะกินอยู่
เจ้าแหม่
เจ้าหรือแม่
โอ้ยข่อยเจ้าข่อยไม่ต้องห่วงข่อยดอกข่อยห่วงเจ้า
ที่ไหนกินแล้ว
นี่ได้วินใครคะ
ใช่เขาบ่
ยัง
เด้อน้ำจิ้มเด้อ
ยังเลยอะ
แสดงว่าไฟมันเยอะพี่
มันใช้ไฟพอ
ในในครัวใช้อะไรหรือเปล่า
เมื่อกี้มันทั้งเพลงทั้งไอ้นี่ทั้งเตาสองเตาด้วยไง
อ๋อ
อันนี้เก็บนะคะ
มันเอาไปสิเสียบไหมละ
อืม
บอกให้หาคนมาคอยทำไฟ
เอาเขาอะเอาเขา
ค่ะ
เอาเขาวะ
โอ้ยยังค่ะ
ยัง
คนนี้ทำกับข้าวอร่อยนะคะในโชว์ก่อนนะเนี่ย จะเอาออก YouTube เลย
สวัสดีค่ะ
เอออันนี้ก็ดับดีอ่ะ
อืมก็บอกแล้วมันดับไปด้วยกัน พี่ถึงบอกว่าต้องเอาคัตเตอร์ขึ้นอ่ะ ไฟอ่ะ ไฟมันขาด
เอ้าเหรอ
เออ
สาวนาพลัดถิ่น สาวไทยพลัดถิ่น
ไฟในต่างแดน
มันไม่เข้าอ่ะ
ตัวไฟมันดับมันน้ำกันนี่ว่าของมันไฟของเนี่ยมันดับเพราะว่ามันใส่ไฟหลายเมื่อกี้นะ
โพสนะ
พูดก่อนเพื่อนอีก
ก่อนเพื่อนเรามาทีหลัง เดี๋ยวกันนะแท็กไหมไม่แท็กเดี๋ยวโพสเองก็ได้
เอาจะได้กินไหมเนี่ย
มัน
แป๊บนึงค่ะ
มันต้องรอ
แป๊บนึงไฟกำลังมานะคะ ช่างไฟกำลังเดินทาง
อุ้ย
นั่งผิดที่เปล่าวะ
กระเด็นละ
ไม่จะเก็บไหน
ถูกที่แล้วยาย เพราะว่าอยู่เตานั้นมันน่าจะได้กินไวกว่าเตานี้
ตอนนี้เย็นแล้ว
ต้องแบบต้มๆไง
เออ
เห็นไหมผักไม่ชอบกินผัก
ได้
เนี่ยผักไม่ชอบเลย
ได้ไหม ได้ยัง
แตกระเบิด
เดี๋ยวอย่าพึ่ง มันไฟเขากำลังไอ้นี่เอาคัดเอาขึ้นอยู่
อืม ไฟมันตก
มันใช้ไฟเยอะเกินมันเลยตัด
ขนาดแค่หม้อสองหม้อเนาะ
หม้อแล้วก็ไอ้เพลงด้วยไง
อ๋ออ๋อ
โทรศัพท์เลยอยู่ไหน
อยู่นี่
สุดยอด
ฟังเสียงแตกฟังเสียงแตกโป๊ะโป๊ะ
สุดยอด
อุ้ย
โอ้ยแตกโป๊ะโป๊ะปักปักมา
คลิปนี้ก็จะไม่พูดมากเท่าไหร่นะ <laughs> ให้ดูอย่างเดียว
ก็เน้นที่อาหารจ้า
เน้นที่อาหาร <laughs> ดูลาบไก่สิ น่ากิน น่ากิน
อืม
นี่ไฟมาแล
มาแล้ว
มาแล้วทีเนี้ย
้ว
มาแล้วนี่เห็นบอลไฟขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
เขียนไว้เขียน
อยู่ต่างประเทศก็ได้กินเหมือนกันนะคะ <laughs>
หมูกระทะปะโปะ
คนไทยอยู่ที่ไหนมีกินทุกที่
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ อย่าบอกว่าคนไทยขี้เกียจนะ ไม่ขี้เกียจนะ <laughs>
คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ใช่แล้ว
เบาได้
คีบไปท่อนคีบไหม
พอเริ่มมาแล้ว
ฮะ
กินเลย
เบาไหมคีบเอาคีบออกเอาคีบออกท่อนเอาเอาไหมคีบเอาไหม
กินเลย หืม
นั่นมันแห้งแล้วคีบเอา
เอาใส่เอาถ้วยน้อยนะเอาถ้วยน้อยนะเอาอันนี้ออกนี่คือ อืม
ค่อยค่อยเขียนคอมเมนต์ไปว่าวันนี้กุ๊กแหม่ม
เออ
เดี๋ยว ให้ให้ให้เขายกโป้ให้
กุ๊กแม่ม
ช่วยกัน ช่วยกันย่าง ช่วยกันกิน
โอ้ยอย่างมาก
ว่านั่งใกล้สายไฟคงไม่อันตรายเนาะ
เดี๋ยวบ่
อืม
คุณน่ะ สัตว์
เอาโต๊ะไม่ตวงสิเจี๊ยบ
อะไรนะ
โต๊ะตรงนั้นตรงที่วางกระเป๋าค่อยอ่ะ
นี่ไงหนูมานี่ไง
เอามาแล้วเออพอดี
บ่เป็นตะเกียบ
แต่นั่งอยู่นี่อยู่
กินซะ
กินซะ
<laughs> ยังไม่สุกเลย
ค่อยค่อยไปอยากกินนะค่อยอยากดื่มแล้วค่อยทำแล้วค่อยไม่อยากกินแล้ว
ตัวทำกินไม่หิวหรอก
จะเป็นแบบนี้แหละ
เหมือนงานวัดน่ะ ค่อยไปทำโรงทานน่ะ ค่อยไม่ได้กินนะ
จ้ะ
สองวันสามวันแล้วค่อยไม่ได้กินน่ะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆจ้ะ
มันอิ่มก่อน
บางทีเราทำไปชิมไปเราหิวเราก็กิน
แค่เราชิมรสชาติก็โอเคแล้ว
อยู่ตรงไหนอะอยู่ ทับทีตักน้ำซุป
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นเด้วางอยู่หมอเด้ ขาบอยู่ปากหมอนั่นพ่อเอ้ย ถ้าพี่ ขาบอยู่ปากหมอตั้งอยู่เตาไหม
ฮะอันนี้แก้วหนูเลยเนาะใช่ไหมอันนี้ไม่รู้แก้วใคร
มีอะไรไหม
เดี๋ยวตะห้องนะ
มีแมงลูกแก้วโอ้ยโทษทีโอ้
ฝุ่นเอาไปให้ข้าเจ้า
หาอะไร หาหาเอหมึก หมดแล้ว
อุ้ย ติดลิขสิทธิ์ไหมคะเพลง
นี่ละ
โอเคนะคะแค่นี้ละค่ะเดี๋ยวจะกินละ
คุณอ่ะ
สวัสดีนะคะชอบกดไลค์ <laughs> ใช่กดแชร์ กดให้เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ
คุณ
สวัสดีค่ะ